อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อ้าวยังไงซิลาล่าลูลู่โพสต์ถึงเพื่อนแบบนี้ หรือจะแตกหักจริงๆ ถ้าเมาชาวเผือกหูผึ่งกันทันทีเลยล่ะค่ะ เพราะเหมือนจะมีประเด็นให้ติดตามกันอีกแล้ว เมื่อจู่ๆสองนักร้องอารมณ์ดีอย่างลาล่าลูลู่อาสยาม เหมือนจะมีเรื่องคับข้องหมองใจกัน เพราะจู่ๆทั้งคู่ได้ออกมาโพสต์เรื่องเพื่อน โดยสาวลาล่าได้โพสต์ข้อความเตือนใจที่ว่าเพื่อนอยู่กับเราตลอดไปค่ะ แต่ผู้ชายมาแล้วก็ไป เพราะฉะนั้นไปกับผู้ชายก่อน ค่อยกลับมาหาเพื่อนค่ะฮ่าพร้อมแคปชั่นว่าเพื่อนที่ดีจะเข้าใจเราไม่ใช่อิจฉาเราที่เราได้ดี ทางด้านลูลู่ก็ออกมาแบบฉบับสั้นๆ แต่เจ็บลึกถึงทรวงไม่แพ้กันว่าเพื่อนจริงไม่ตอแหลเพื่อนแท้ไม่หักหลัง ซึ่งชาวเน็ตก็แห่โยงไปประเด็นล่าสุดที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดเมาว่าเพื่อนติดผู้ทำให้ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนขาดกันได้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใช่เรื่องจริงเท็จแค่ไหน คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวแล้วล่ะค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ